วันนี้หนาวมาก วันนี้หนาวมากที่บ้านแม่บัวใหญ่โคราชโอ้ยกี่องศาวันเนี้ย โอ้ยหนาวจริงๆหนาวจริงๆหนาวจริงๆ17องศาวันเนี้ย ต้องตากแดดอะ ไม่น่าเชื่อว่าปีนี้หนาวมากเลยอะ ใช่คุณแม่ ปีนี้ทำไมมันหนาวจังเลยคุณแม่
น้ำเยอะ
ฮะ
น้ำเยอะ
หนาว หนาวมากเลยอีแดงหนาวไม่แดงหนาวโอ้เราทำไมสบายอย่างนี้วะวันนี้อากาศสุดยอดเลยวันนี้อากาศสุดยอดเลยคุณแม่
มือเหมือนน้ำแข็งเลยว่ะ
ฮะ หนาวมากเลยฮะ
มือเหมือนน้ำแข็งเลยว่ะ
เรา เราเหมือนอยู่เมืองนอกนะคุณแม่นะ มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะ
สวิตเซอร์แลนด์หนาวผมว่าหนาวจังสี่เลยนะ
เออ
ลุกขึ้นได้ที่อาบน้ำ
อัน
โอ้
นี้หนาวเกินไปไหม
หนาวเกิน
โอเคโอเคหนาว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 
ผ้าสะอาดเด้อ ได้ผ้า
อืม